ญาติโยม ใครที่บอกว่าตัวเองจน ไม่ค่อยมีตังค์ ไม่ค่อยมีเงินมีทอง ไม่ค่อยมีทรัพย์สมบัติเนี่ย ก็ลองรักษาศีลห้าดูนะโยมนะ รักษาให้ดีเลย รักษาไม่ให้ขาด เมื่อเรารักษาดีแล้วเนี่ย ที่พระเจ้าตรัสไว้ว่า สีเลนะโภคสัมปทา ศีลทำให้มีโภคสมบัติ โยมลองดูก็ได้ว่าพุทธเจ้าตรัสไว้จริงหรือเปล่า เพราะศีลเป็นเหตุให้ไปสู่สุคติ ศีลเป็นเหตุให้ชีวิตเรามีความร่มเย็น ฉะนั้นคนที่มีศีลเนี่ยจึงเป็นคนที่มีความร่ำรวย ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็เพราะศีลนะโยมนะ เจริญพร